วันนี้ก็มาพบกับไซโก้ฟีสปิน v 2อีกเช่นเคยน้านเพื่อนวันนี้นะคะไซโก้ก็มาดวเกมนะคะในค่ายพีจีสล็อตเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้นะคะก็จะมาดวเกมบาหลีน้านเพื่อนใครนะ,ะสนใจอยากจะลองเล่นแบบไซโก้ดูก็สามารถคลิกลิงด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยเดี๋ยวไซโก้จะทิ้งลิง์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกันน้าเพื่อนใครที่เข้ามาชมคลิปของไซโก้แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโก้นะเพื่อนก็จะเข้ามาเล่นเกมนี้ ให้ดูนะคะได้หรือเสียก็ไม่เสียเลยนะเพื่อนขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า18ปีต้องขอแปบลบว่าต้องใช้วิจารยญาณในการรับชมนะคะก็เว็บที่ไซโกมารีวิวเว็บ a m b u f a านเพื่อนฝากถอนไประบบ,บออโต้นาแถมยังรองรับทัวเลเรตด้วยใครสนใจอยากจะลองเล่นก็สามารถสมัครเข้ามาเล่นกันได้เลยนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมกันเลยนะคะมา หน้าตาเกมก็ประมาณนี้มาดูที่เบ็ดขั้นต่าอยู่ที่1บาทนะสูงสุดอยู่ที่4 0 0 0บาทมาเดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดดูนะคะเพื่อนเบ็ดสัก4บาทก็แล้วกันมาดูที่3ขีดนะคะไปดูตารางการจ่ายเงินรางวัลน,นะเพื่อนอันนี้คือสัญลักษณ์สแกตเตอร์นะแล้วก็สัญลักษณ์ตัววายสัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยเนพะื่อนมาลุ้นนะาวาจะรอดไหมฟรีเกมเข้า3ตัวนะอันนี้ซื้อฟรีสปินได้นะตัวนี้นะซื้อฟรีสปินได้300เป็ดสี่บาทอ่ะลองดู ไม่ดีกว่าวะ่ะลองห้าบาทดูดิเดี๋ยวลองเล่นก่อนลองดูโอ้โหรอบแรกยังไงโอ้โห,หายไม่ลงมาเออมาว่ะโอ้มาวะ่าวะเมื่อนแตกง่ายอยู่นะเออได้มาย4ิบสี่บาทเฉยเลยมาเมื่อนเนี่ยเราจะซื้อดูดดเราจะรอดไหมนะคะ ถ้าอยากให้แบบได้เงินรางวัลไวคือควรซื้อฟรีเกมนะโอ้โหได้ฟรีเกม3เออ4แล้วปกติอะฟรีเกมมันเข้า3คือเราได้แล้วนะอันนี้มันเข้ามาอีกตัวเราก็ได้อีก10ฟรีสปินปกติอะ3ตัวเราก็ได้8ฟรีเกมแล้วนะเฮ้ยแจกอยู่นะได้มา8ปดบาทเข้ามาข้างในเนี่ยเขาจะคูณให้เราทีละหนึ่งนะเออ,เอ,อใช่ทีละหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนานเพื่อนเออมาสวยสวยอืมโ,อโหบิ๊กวินเพื่อนสูตรของเขาด้วยนะอันนี้คือมารีวิวให้ดูนะคะใครสนใจอยากจะลองเล่นดูก็สามารถ คิดลิงดันล่างเข้ามาสมัครได้ดูสมัครได้เลยเออประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะก็จะได้ไม่พลาดคลิปวอ,อื่นของไซโกที่จะรีวิวให้ดูนะเพื่อนโอ้โมาสวยคูณแปดแล้วเพื่อนเออคูณเก้ามาดิหืมคูณสิบมาโอ้โหไม่มาเพื่อนไม่เป็นไร Big Win. ระดับเมก้าวินแล้วนะคะเพื่อนก็าบอกว่าแตกง่ายมากเกมต้องมาลองเออระดับซูเปอร์เมก้าวินว่ะสามร้อยสิบบาทอ้าวก็ได้กำไรนิดหน่อยทุนคืนมาแล้วนะที่เราซื้อฟรีเกมไปเฮ้ยตัวแพงสวย บาลีมาสวยตัวแพงโอ้โหเพื่อนอย่างชอบฟรีเกมเข้าจบเลยโอ้โหตัวแพงมาด้วยนะบิ๊กวินโอเคไม่เก้าวินนะระดับซุปเปอร์ไม่เก้าวินแล้วเพื่อน โอ้ oh, ช่วงนี้แตกง่ายมากดูดิโอ้สามร้อยแปดสิบห้าบาทคือเราได้กำไรเรียบร้อยนะโอเคแล้วอีกสี่ฟรีสปินเริ่มแจกง่ายแล้วนะโอ้แ oh. จกง่ายมากบิ๊กวินนะดูดิร้อยห้าคุ้มแล้วนะคะซื้อรอบเดียว อีก2ครั้งเอออีกหนึ่งครั้งโอ้โหคือแจกง่ายมาก,กเพื่อนอ้าไงล่ะเพื่อนใครให้ตายเถอะจอดคือแจกง่ายจริงๆนะเกมบาหลีเนี่ยช่วงนี้แตกดีมากก็ใครสนใจนะอยากจะลองเล่นแบบชซยโกดูก็สามารถคิงล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะเพื่อนโอ้โ ซูเปอร์เมกาวินสองร้อยสิบห้าบาทแต่ทุกช็อตอะแตกทุกฟรีสปินเลยว่าได้บางฟรีสปินก็ไม่แจกนะเลยอีกหนึ่งสุดท้ายโอ,โ,โอเคเพื่อนกำไรเรียบร้อยทุนมาหกร้อยก็ก็ประมาณเออเก้าร้อยหรือเปล่าหรือหรือแปดร้อยปะอ๋อแปดร้อยโอเคเพื่อนก็ พอใจกับกําไรที่ได้นะเพื่อนก็มาลิวให้ดูนะว่ามันไปรอดไหมคือเบ็ดหบาทก็ได้กําไรมาเรียบร้อยนะสนใจอยากจะลองเล่นดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยเดี๋ยวไซโกจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้ไซโกด้วยนะคะวันนี้นะไซโกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย